สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
จากกรณีที่พนักงานสอบสวนสน.ดินแดงได้ยื่นคำร้องขอฝากขังสองผู้ต้องหานักกิจกรรมทางการเมืองประกอบไปด้วยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรเป็นครั้งที่สามระยะเวลาสิบสองวันนับแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบมีนาคมเนื่องจากมีความจำเป็นต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมทั้งยังต้องรอผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์จากกองพิสูจน์หลักฐานว่ามีการแก้ไขดัดแปลงหรือไม่เพื่อประกอบการพิจารณาทำความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสอง อย่างไรก็ตามนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังศาลพิเคราะห์คำร้องและข้อเท็จจริงจากการไต่สวนแล้วเห็นว่าคดียังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งยังไม่แล้วเสร็จจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ร้องฝากขังได้ตามคำขอพร้อมกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในการฝากขังนี้ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าภายหลังจากที่นางทิชาณนครและบิดาของตะวันได้ขึ้นไปยื่นเอกสารคำร้องคัดค้านการฝากขังและขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมดได้ลงมาทำกิจกรรมจุดเทียนบนขั้นบันไดหน้าศาลอาญาพร้อมร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาจากนั้นรปภ.ได้ขอความร่วมมือให้ทั้งหมดไปจุดเทียนที่ด้านนอกบริเวณศาลต่อมาได้เคลื่อนไปยังพื้นที่อนุญาตและจุดเทียนพร้อมร้องเพลงเพื่อมวลชนนอกจากนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้มีเยาวชนหญิงน้องหยกได้ใช้ลิปสติกสีแดงเขียนลงบนเสาหน้าศาลอาญาด้วยอักษรคอควายจุดก่อนที่มวลชนโดยรอบจะขอให้น้องหยกยุติการกระทำดังกล่าวแล้วนำผ้ามาเช็ดทำความสะอาด ต่อมาศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าในการไต่สวนคำร้องขอฝากขังครั้งที่สามศาลมีคำสั่งกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดการสอบสวนให้เสร็จในการฝากขังครั้งนี้แม้ผู้ต้องหาทั้งสองมีอาการวิกฤตตามผู้ร้องอ้างแต่เมื่อผู้ต้องหาทั้งสองอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตกรณีนี้ไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมยกคำร้องแจ้งคำสั่งให้ผู้ร้องและผู้ต้องหาทราบ